เวลาเราไปเที่ยวเองกับเวลาเราใช้แพ็กเกจนะครับเป็นทัวร์เงี้ยสิ่งที่แตกต่างก็คือในเรื่องของความสะดวกสบาย สมมุติถ้าเราไปเองนะครับเกาะเกาะหนึ่งเงี้ยครับเราก็ต้องติดต่อเอเย่นเองซื้อเองอะไรมันอาจจะเขาเรียกว่าไม่ตรงกับที่เราจะได้ ก็คือเราเจอยังไงเราก็อาจจะเจออย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเราคุยกับทางเอเย่นเงี้ยมันไม่โอเคเราก็ยัง complain ไปเขาก็ยังที่ปรับเปลี่ยนมาให้เราแก้ไขให้เราเพื่อให้เราแบบมีอรรถรสกับการเที่ยวสนุกมากขึ้นครับ ตอนที่ได้รับข้อมูลหรือทัวร์เงี้ยก็คืออย่างอะไรที่เราได้ไม่ครบทาง Giftbox เองก็จัดหาหรือปรับเปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้คือความประทับใจแรกที่ได้รับ สอง เรื่องอาหารการกินที่ทาง Giftbox จัดให้ถือว่าในเซตหรือในชุดเนี่ยค่อนข้างใช้ได้อร่อยรสชาติดี แล้วก็อิ่มเหมาะสมกับราคาแล้วก็ทิปที่ได้ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวก็ถือว่าโอเคถึงแม้มันติดเรื่องของเรื่องดินฟ้าอากาศอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็อาจจะไม่คาดคิดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าได้ไปตามแผนที่เราควรจะได้ไป ได้ทำในสิ่งที่เราควรจะได้ทำนะครับ แต่ว่าอาจจะให้ดูช่วงนิดนึงว่าในช่วงช่วงนี้เราก็ควรจะศึกษาไว้ก่อนว่าช่วงช่วงนี้มีพายุมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ถือว่าทำให้เราเที่ยวได้สนุกมากขึ้นครับ ที่ผมรู้จัก Giftbox เนี่ยคือมีคนเคยใช้บริการกับทาง Giftbox มาก่อน ว่าคุณภาพ Giftbox เนี่ยค่อนข้างดีสมกับราคา และมาวันนี้ครับผมเองก็ได้ใช้บริการของทาง Giftbox ก็รู้สึกว่าดีครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาใช้บริการก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมอยากจะให้มาเที่ยวกันเยอะๆ เพราะว่าเราเองเราจะไม่ต้องเสียเวลาที่จะมานั่งหาแพ็กเกจหรือว่ามาติดต่อนู่นนี่นั่นให้มันเสียเรียกว่าเสียบรรยากาศการท่องเที่ยวด้วยครับผมเราจะได้เที่ยวได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ อันนี้คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดครับ
มา sub มา sub มา sub มา subscribe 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 กันเยอะๆกันเลยนะครับ